สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง EarthETC วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคลับที่ผมใช้ในการเทรด กำไร 11 RR แบบไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ ผมเทรดคู่อะไรผมเทรดด้วยเทคนิคไหนและผมอยากจะบอกเลยว่าเทคนิคนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทุกสินค้าและ เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ opportunity หรือโอกาสในการชนะของผมนั้นมีสูงมาก เราไปดูกันว่าเทรดยังไงเทรดอะไรและเทรดสินค้าไหนอ่ะก่อนอื่นนะครับก็ลองมาดูภาพหน้าจอของ ผมนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่ผมเนี่ย พิมพ์ไว้ในกลุ่มคลาสเรียนนะครับวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับออเดอร์นี้เนี่ยเป็นออเดอร์ USD JPY นะครับหรือว่าเราใช้คำว่า UJ นะครับเป็นออเดอร์ buy นะครับแล้วก็ TP เนี่ยก็คือบริเวณโซนด้านบนเลยนะครับบริเวณโซนด้านบนเลยและถ้าเกิดเรามาดูภาพจริงๆของเขาเนี่ย แทบถึงแล้วนะฮะแทบถึง TP ด้านบนแล้วอันเนี้ยเป็นภาพที่ผมเนี่ย อัดวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับเรียกว่า จังหวะนี้เนี่ยกินกันเต็มๆนะกินกันเต็มๆเนี่ย 2,800 point นะ 2,800 point นะ stop loss เนี่ยอ่ะก็อาจจะประมาณ 300 ไม่ถึงหรอกนะฮะ250 อะไรเงี้ยหรือ 220 เนี่ยอ่ะ stop loss เนี่ยประมาณนี้ ผมเข้ายังไงนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ทุกคนฟังและนำไปใช้ได้เลยนะ ท่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องของทฤษฎีคลื่น Elliott Wave ทิ้งไปเนี่ยเราสามารถเทรดด้วยเทคนิคอื่นได้หรือไม่คำตอบคือสามารถที่จะทำได้นะครับโดยออเดอร์นี้เนี่ยผมไล่มาตั้งแต่ระดับ time frame day ก่อน เพื่อที่เราจะดูว่าใน time frame day เนี่ย ตัวของกราฟ UJ เนี่ย มีลักษณะหรือมีแนวโน้มอย่างไรบ้างซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาของตัวน้อง USD JPY เนี่ยราคาเนี่ยเหมือนมีลักษณะของการเกิดรูปแบบสามเหลี่ยมเนาะแล้วราคาเนี่ยก็มีการ change of character ที่บริเวณโซน 148.136 นะครับเราลองไปดูที่ time frame 12 ชั่วโมงนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้ 12 ชั่วโมงในกรณีที่ผมเห็นว่าใน time frame day เนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปเนาะนะครับก็ อาจจะใช้ time frame ย่อยลงมานะ อย่างเช่น time frame 12 ชั่วโมงนะครับ ใน time frame 12 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็เห็นแล้ว เฮ้ย ราคาเนี่ยมันเกิด change of character เนาะ อย่างที่มันสอดคล้องเลยว่า เออเป็นสอดคล้องแบบเดียวกับ time frame day เลย ก็คือราคาเนี่ยเริ่มเกิดสัญญาณของการเปลี่ยนแนวโน้มจากเดิมที่เราเห็นว่าราคาเป็นเทรนขาลงและเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยกำลังจะเปลี่ยน movement เป็นลักษณะของการเกิดรูปแบบเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากางฟิโบนัชชีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงบริเวณจุดที่ผมเข้าเนี่ยมันเริ่มติดแนว Fibo 50%แล้ว ซึ่งแนว Fibo 50%เนี่ย มันจะจัดอยู่ในหมวดของโซนที่มันเป็นโซน discount แต่แน่นอนครับว่า Fibo อย่างเดียวเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในท่าที่เราใช้ในการวิเคราะห์ ยังไม่ได้เป็นข้อมูลเนี่ยในการอธิบายจุดเข้าของสินค้าเนี่ยโดยละเอียดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ดูว่าโอเคราคาเนี่ยอาจจะมี ชนโซน 50%แต่ว่าโซน 50%เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าราคาโซนนี้มันจะรับอยู่ มันอาจจะลงไป 61.8 78.6 88.6 หรือว่าอาจจะลงไปแต่ไม่เกิน 100%แล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแค่ข้อมูล 1 ข้อมูลนั่นคือ Fibonacci เนี่ยมันคือโซน 50%อันนี้mark ไว้ก่อนนะ ก็คือ 1 เงื่อนไขแล้วว่า Fibonacci เนี่ย 50%และอีกเงื่อนไขหนึ่งคือราคาเกิด change of character และเบรกสามเหลี่ยมเหมือนจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อ่ะ เราไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อน เราเห็นอะไรบ้าง ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมเริ่มเห็นสัญญาณนะครับ โดยสัญญาณตรงนี้เนี่ย เราจะเรียก pattern เนี้ยว่าการเกิด bullish divergence แต่มันก็เป็น bullish divergence ที่แบบ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆเทรด divergence เนี่ย มันจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะ เออ ถ้าเกิดว่าเราอิงจากข้อมูลชุดนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ก็เริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีการเกิดสัญญาณ reversal แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นเพิ่มเติมตรงบริเวณโซน 50%เนี่ย คือใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราเห็น pattern อีก pattern หนึ่งนะครับ pattern นี้เนี่ย เราก็จะเรียก pattern นี้ว่า Quasimodo QM เห็นไหมเนี่ย ก็คือ QML นั่นแหละนะฮะ อ่ะ QM เนาะ เป็น QM อ่ะ เราเริ่มเห็น 1 เป็น QM 2 เป็น Fibo 3 คือราคาเกิด CHoCH break สามเหลี่ยมในภาพใหญ่นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่เราเริ่มแล้ว เฮ้ย มี 3 เงื่อนไขแล้ว อ่ะ เราลองไปดูใน time frame เล็กกันนิดนึง อ่ะ เราลองไปดูใน time frame เล็กหน่อย ใน time frame เล็กเนี่ย เริ่มเห็นอะไรมากขึ้น ใน time frame เล็กเนี่ยเราเริ่มเห็นว่านอกจากตัว RSI เนี่ยที่มีการเกิดลักษณะของbullish divergence แล้วเนี่ยตัว stochastic เนี่ยก็มีการเกิด bullish divergence ด้วยเช่นกัน แสดงว่ามันเป็นสัญญาณของการ confirm ในรูปแบบ 2 oscillator ที่มีการอธิบายไว้โดยละเอียดนะครับ โดยที่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้จังหวะที่กราฟเนี่ยมันมีการลงมาเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าชุดนี้เนี่ยมันมีลักษณะของการลงนะครับ มันมีลักษณะของการลงนะครับ ในรูปแบบนะครับที่เราเรียกว่าการเกิด อะไรครับ wedge pattern ที่เป็นกลุ่มประเภทของ falling wedge หรือถ้าเกิดว่าใครเทรด SMC เนี่ยหรือใครเทรด Lead the Market เนี่ยเขาจะเรียกว่าการเกิดรูปแบบ 3D ก็คือ T-dive นะครับผสมกับการเกิด Divergence แล้วก็ในบริเวณโซน H1 เนี่ยมันมี Quasimodo QM ตรงชุดนี้ด้วยเช่นกัน ผมก็เลยเปิด position ฝั่ง buy นะครับ โดยการเปิด position ฝั่ง buy เนี่ย คำถามคือทำไมเราถึงต้องเอา TP เนี่ยไว้ที่แนวต้านตรงนี้นะครับอ่ะจริงๆอ่ะผมมองว่าอาจจะขึ้นต่อยาวแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บก่อนไงนะครับ การจัดการความเสี่ยงเนาะนะครับ ประเด็นที่ 1 เลย นั่นก็คืออ่ะถ้าเกิดว่าดูแผนเนี่ยอ่ะถ้าเกิดว่าดูแผนเนี่ย ก็บริเวณโซน TP เนี่ยก็คือคิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่า TP เนี่ยควรจะอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอิงตาม Data ในการเทรดรูปแบบ wedge หรือว่าอิงตาม Data รูปแบบเทรดของการเกิดสัญญาณแบบนี้ ผมเนี่ยมักจะ มี Data ที่บ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันจะมีการไปชนบริเวณโซนแนวต้านใหญ่เสมอนะครับ ซึ่งอ่ะอันเนี้ยเราก็มองว่าตรงเนี้ยมันก็คือแนวต้านอันหนึ่งที่เป็นแนวต้านเล็ก แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นอีกแนวต้านหนึ่งที่เป็นแนวต้านระดับกลางเนาะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นแนวต้านใหญ่เนาะ เวลาที่เราเทรดเนี่ย เราก็จะต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งนั่นคือทฤษฎีเรื่องของรับต้านถูกไหมอ่ะเรามักจะพูดเสมอว่า resistance ที่แข็งแกร่งจะต้องมีการสัมผัสกันเกิน 2 ครั้ง และอันเนี้ยคือสัมผัสเกิน 2 ครั้ง ส่วนอันนี้มีการสัมผัสครั้งเดียวอันนี้มีการสัมผัสครั้งเดียว เราจะมองว่ามันเป็น minor resistance นั่นเองนะครับ มันก็เลยได้ชุดนี้เนี่ย 11 RR แล้วเป็นท่าที่ผมมี stat แล้วก็ win rate เนี่ยค่อนข้างดีแล้ว RR ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าการมีเงื่อนไขที่มันครบและเยอะขนาดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันคือ big shot ในชีวิตของเราในบางครั้งเลยทีเดียวนะอ่ะจินตนาการดูถ้าเกิดว่าคุณวางความเสี่ยงออเดอร์เนี้ย10,000ดอลแล้วคุณได้ 11 RR เนี่ย คือคุณสามารถ gen เงินเนี่ย110,000ดอลโดยไม่ต้องเทรดทองก็ได้ อันนี้คือแบบ big shot สุดๆ เนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมใช้หลักการในการวิเคราะห์แบบนี้ครับ ดู top down analysis ก่อน แล้วเริ่มเห็นว่าโครงสร้างใหญ่มันเริ่มเบรกจากการเกิด triangle หรือสามเหลี่ยมเนี่ย เป็นเหมือนเทรนขาขึ้น 2. เริ่มมี pattern QM การเกิด divergence ใน Sto แล้วก็ RSI 3 เกิด T-dive หรือ falling wedge นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเทรดในมุมมองของทฤษฎีคลื่น Elliott Wave เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นข้อหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจ เพราะอันเนี้ยมันคือ correction flat นะครับ โดยตัว correction flat เนี่ย มันก็จะเป็นการเกิดรูปแบบที่เราเรียกว่า 335 เนาะ ก็คือราคาเนี่ยลงมาเป็นลักษณะของคลื่น 3 แล้วก็เด้งขึ้นเป็นคลื่น 3 แล้วลงมาเป็นรหัส 5 และ 5 ตรงนี้เป็น impulse โดยที่บริเวณคลื่น C เนี่ยมันอยู่ที่บริเวณ 138.2 เมื่อการใช้ Fibo แบบ extension เพราะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเทรดรูปแบบของ correction flat เนี่ย เรามักจะถูกจำหรือคำจำกัดความว่าบริเวณ C เนี่ย มันจะมักไม่ค่อยหลุดต่ำกว่า A หรือว่าอยู่บริเวณโซนประมาณ A อย่างเงี้ย เราก็จะ bet buy ไปก่อน แต่ว่ามันยังไม่ได้ฟอร์มตัวโครงสร้างที่ชัดเจนเลยว่ามันจะเสีย ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เทรด flat เนี่ยแม็กจะโดนกันประมาณตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ภาพก่อนหน้าที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นเป็น impulse เนาะ มันก็เป็น impulse corrective ย่อลงมา discount และก็เข้า buy นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้เนาะผมน่าจะอธิบายละเอียดนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง EarthETC นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ